เอาเบนซ์มานั่งก่อนสิมา
งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ คุณมีบ้านหรือยัง
ผมยังไม่มีหรอกครับแต่ว่าปู่ผมได้ทิ้งมรดกไว้ให้เป็นบ้านเก่าๆพร้อมที่ดินอยู่บนดอยครับ
บ้านเก่าๆบนดอยเหรอ
ครับ
นี่คุณคงยังไม่รู้สินะบ้านยิ่งเก่ายิ่งแพงอ่ะแถมบ้านหลังนั้นนะสร้างด้วยไม้หายากทั้งหลังเลยพื้นที่ใช้สอยก็เยอะที่ดินก็กว้างมากเลยนะ
งั้นดีเลย แล้วคุณทำงานอะไรอ่ะ
คือผม
อ๋อไอ้เบนซ์อ่ะมันทำงานเกี่ยวกับกระบวนการแปรรูปและปรับปรุงคุณภาพเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่แถมมันยังเป็น CEO ด้วยนะ
แล้วรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่เหรอ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเดือนเดือนนึงก็ไม่ถึง10 ล้านเนาะ
โห ที่แท้ก็เป็นมหาเศรษฐีนี่เองอะผ้าคีริ้วห่อทองชัดๆเลย
จริงๆแล้วผมเป็นแค่คนรับซื้อของเก่านะครับ รายได้ต่อเดือนของผม ประมาณแค่ 5,000 บาท
อ้าว
5,000 บาท
ที่แท้ก็เป็นผ้าคีริ้วห่อขี้หรอกเหรอ ผ้าคีริ้วห่อขี้หรอกเหรอ แต่ดูๆแล้วอะคุณก็เป็นคนดีใช้ได้เลยนะ งั้นเราสองคนมาลองคบกันดูก็ได้ ฉันเชื่อว่าถ้าเราช่วยกันทำช่วยกันสร้าง ความสำเร็จก็รอเราอยู่ไม่ไกลหรอก งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ
ครับ
ก็ หนึ่งแถมหนึ่งไงคุ้มจะตาย
มึงเอาไหมล่ะ
ก็ให้มึงนี่ไง
เอาคนท้องมาให้กู
ดีนะเนี่ยมึงไม่ต้องทำนะเป็นหมันไม่ใช่เหรอเนี่ย เรื่องที่แล้วไงมึงเป็นหมันไง
เฮีย เช็คบิลหน่อย
โอ้กินหมดกันแล้วเหรอครับ
หมดแล้วค่ะ อิ่มแล้วด้วย เฮียคิดให้หน่อยดิว่าทั้งหมดนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
โทษนะครับเมื่อกี้พวกคุณกินอะไรไปบ้างนะพอดีผมลืมจดนะครับ
แล้วใครมันจะไปจำได้ล่ะว่ากินอะไรไปบ้างอ่ะ ใช่ใช่ใครจะไปจำได้ล่ะ
สักนิดก็จำไม่ได้เลยเหรอครับ ก็พวกคุณเล่นสักกินเกลี้ยงหมดจานแบบเนี้ย ยิ่งกว่าหมาเลียจานอีกนะเนี่ย ใครมันจะไปรู้ว่าพวกคุณสั่งอะไรไปบ้างเนี่ยโอ้อดอยากตายอยากมาจากไหนวะเนี่ย
ไม่รู้แหละ มันไม่ใช่ความผิดพวกเราสักหน่อย ยังไงเฮียก็หาวิธีจัดการเอาเองแล้วกัน
เฮ้ย งานยากอีกแล้วกู ผัดกะเพราหมูสับ70 บาท ไข่ผัดแหนม60 บาท ปลาราดพริก120หมูผักขิง80 บาท อีดมผิดน้ำลายทั้งนั้นเลย 70บวก60บวก120บวก80ทั้งหมด330 บาทครับ
ไอ้ยานี่มันไม่ใช่จมูกชมพู่นี่หว่าจมูกหมาชัดๆ
จ่ายมาสิ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจ่ายก่อนตื่นตื่นตื่นจ่ายมาก่อน ไม่งั้นเอาน้ำราดนะไม่งั้นเอาน้ำราดนะ